相信自己的直觉，从未曾改变。最初的那张脸，经历多少次更迭，太多无法语言。
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนน Wukang ลู่นะคะนับเป็นถนนแบบว่าสวยงามมาก มีต้นเมเปิลปกคลุมทั้งสองข้างทางนะคะ ร้านอาหาร ร้านกาแฟอะไรแบบสไตล์แบบว่าตะวันตกเยอะแยะมากมายเลย แล้ววันนี้เราไม่ได้แค่เดินเฉยๆเนาะ เราจะมาตามรอยเซียวจ้านนะคะ ซึ่งมันเพื่อน request กันมาใน IG ว่าเมื่อช่วงเดือน 8 เซียวจ้านมาที่นี่นะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปแถวๆบริเวณนี้เนาะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปตามรอยเซียวจ้านแล้วก็พาทุกคนไปเดินบริเวณรอบๆนี้กันเลยค่ะ ทุกคนคือเราเดินมาสักพักแล้วเนาะ แล้วเราก็เจอเลขนี่ ถนน Wukang ลู่เลขที่ 113 นะคะ ซึ่งเป็นที่ที่เซียวจ้านเนาะมาร่วมแบบว่ารายการรำลึก 110 ปี something like that ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็คือในเสี่ยวหงซูอะที่เขาตามเซียวจ้านมาเนาะ คือเซียวจ้านไปถ่ายที่หมายเลข 99 อันนี้ เดี๋ยวเราไปหาหมายเลข 99 กันดีกว่า ก็งงเหมือนกันไม่รู้ตรงไหน เดินเดินมั่วๆไปถึงต้องเจอเนาะคือที่นี่อ่ะเขาดูแลแบบถนนดีมากเลยอ่ะใบไม้ร่วงอะไรเขาก็เก็บนะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้เก็บนะ <laughs> ดูแลดีอ่ะเดี๋ยวสักพักก็จะมีการทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่แปลกใจว่าทำไมที่นี่มันถึงสวยแบบว่านักท่องเที่ยวเยอะอะเธอเฮ้ยเนี่ยทุกคนดูดิแถวๆเนี้ยคือแบบมันสวยมากแล้วก็แบบคนมาถ่ายรูปแบบเต็มเลยอ่ะดีเนาะแบบบรรยากาศแบบว่าเหมาะกับ winter แล้วก็เมเปิลสีเหลือง เอ้ายังไม่เหลืองเหรอโอ้ยกำลังเหลืองอมเขียว <laughs> ให้ทุกคน ร้านนั้นสีเหลืองดีมากเลยอ่ะเหลืองคัตตาเหลืองอะไรไม่รู้ไปดูกันดีกว่ามาเร็ว ขายอะไรไม่รู้อะกาแฟหรือเปล่าวะ มีคู่รักกินไอติมอ่ะเราต้องกินไหมอ่ะ ตีเป็นคู่รักกับพี่หนึ่งวัน <laughs> แอบเตาะน้อง แต่ว่าผู้ชายมองหน้าฉันเมื่อกี้หมายความว่าไงอ่ะ
其实我超喜欢你，超想和你在一起。
เอ้ยกินไหมอยากกินอ่ะ ก็อยากจะกินเป็นรสราสเบอร์รี่เพราะว่าเคยกินฮาเกนดาสแล้วอร่อย ไม่รู้นี่อร่อยหรือเปล่าเหมือนน่าจะถูกกว่าฮาเกนดาสนะไอ้我要这个不是这个这个素莓ราสเบอร์รี่ ไปเราไปเดินกันต่อดีกว่า ปกติเราจะไปไหว้พระแล้วก็มีคนแบบมาถ่ายพรีเวดดิ้งเนาะไม่คิดว่าที่นี้จะแบบว่ามีชื่อเสียงจนแบบมีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยอ่ะ เอ้ยทุกคน เราอยู่ที่103แล้วอ่ะ อ่ะใกล้ละ แต่ว่า103เหมือนมันมีอาหารร้านอาหารด้านในไหมเหมือนเขาสร้างอะไรที่มันแบบว่าแบบมีป้ายที่มันผิดแปลกกว่าคนอื่นอ่ะ
在那边。That I would, oh yes I would, yeah。用笔描绘
เฮ้ยทุกคนเราเจอแล้วว่า เลขที่ 99 อ่ะเซียวจ้านมา เดี๋ยวเปิดรูปให้ดู ใช่ปะวะ เพื่อความ make sure จริงว่ะ เขาถ่ายจากฝั่งไหนอะฝั่งที่เรายืนตอนนี้ไหมอะ เอ้ยอ๋อไม่ใช่ถ่ายจากฝั่งนู้นเปล่า
ใช่ ใช่แต่ว่าคนต้องอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนู้นไหมเราต้องเดินไปฝั่งนู้นอ๋อใช่ต้องถ่ายแบบนี้โอเค อ่ะ แบบนี้น่าจะถูกค่ะทุกคน ใช่ไหมอ่ะใช่ใช่งั้นเราถ่ายอย่างนี้แหละอ่ะงั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนเนาะ
โอเคครับ ยืนตรงช่องบล็อกตรงนั้นนะพี่ เรามาดูกันนะครับมันจะเหมือนหรือเปล่า อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่ยืนเฉียงเฉียงเข้ากำแพงอีกนิดนึงพี่อ่าขยับซ้ายหน่อยขยับซ้ายหน่อยโอเค ไปหน้านิดนึงไปหน้านิดนึง เหมือนยังครับ หนึ่งสองสามอ่ะ
每一刻都要燃烧飞电。That we got one life, one world, so let's come together.
โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ถ่ายกันเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปกันที่นี่นะคะ เป็นร้านกาแฟที่เซียวจ้านเคยไปเนาะ อยู่ที่หมายเลขที่ 376 นะคะ ตามที่แบบในรีวิวเนาะงั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
That we got one life, one world, so let's come together. We'll weather the storm, a rain of colors. Look up to the sky.
จากที่เราสำรวจมานะ ทาง Shanghai government เมื่อปี 2015 เขาให้แผ่นป้ายนี้มาเหมือนแบบแต่ละที่หรือว่าตึกอาคารเนี่ยให้เป็นแบบว่าที่จารึกไหมที่รำลึกว่าอาคารนี้เป็นอาคารเก่าอ่ะที่แบบมีแบบ Japanese style อ่ะซึ่งนี่ก็เป็นชื่อคนสร้างอะไรประมาณนี้ก็แบบเหมือนแบบ ระบุว่าเป็นสถานที่สำคัญเป็นอาคารสำคัญที่แถวๆบริเวณนี้ ซึ่งเจอแผ่นป้ายนี้บ่อยมากๆเลยเนาะก็เลยเก่าจริง
散落着的彩笔，空白的画面，依旧在那边。That I would, oh yes I would.
ทุกคนคือตอนนี้เราอยู่กันที่ Wukang ต้าโหลนะ เป็น Wukang building ที่แบบว่า แบบอารมณ์ประมาณนี้ ที่เป็นที่โด่งดังเลย ถ้า search คำว่าเซี่ยงไฮ้ใน Google คือรูปนี้จะต้องขึ้นมาแน่นอนเลยอะเราลองข้ามถนนไปฝั่งนู้นเพื่อไปถ่ายรูปกันก่อนเนาะไหนๆก็มาละ เพราะว่าที่นี่ตึกนี้คือมีชื่อเสียงมากแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาให้มาถ่ายรูปกันเยอะมาก ไปเราเดินไป
散落着的彩笔，空白的画面，依旧在那边。That I would, oh yes I would.
เอาล่ะทุกคนบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าทุกคนมานะถ่ายรูปแนะนำให้เอาเลนส์วายมาเนาะเพราะว่ามันสูงมากแล้วก็พื้นที่ก็แคบคือคนแบบมาเบียด แต่ตอนนี้คือโชคดี ตอนนี้โชคดีตรงที่แบบว่าคนเริ่มแบบ ไม่เยอะแล้วอะเนาะ รถแบบนี้เขาอนุญาตให้มาขับในจีนได้ไงวะงงเลย โอเค เดี๋ยวเรา ปีศาจออกโอเคเดี๋ยวเราไปตามหาร้านกาแฟที่เสี่ยวจ้านไปนั่งกันดีกว่าเนาะอ๋อมันเป็นแบบว่าเป็นแมนชั่นที่พักอาศัยเหรอ ตั้งแต่ปี 1944 อะไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่มันสร้างตั้งแต่ 1924ปะล่ะใช่ 1924 แต่ 1944 อ่ะ ได้รับว่าเป็นแบบว่าได้รับรางวัลนะเป็นสถาปัตยกรรมยอดเยี่ยมอ่ะไป ไอติม ไอติม อยู่ไหนจ๊ะ ทุกคนไปกินไอติมก่อน <laughs> ได้ไหม เพราะว่าเห็นในรีวิวอ่ะ อันนี้คือเห็นแบบบ่อยมากแม่ เราสั่งไอติมก่อนนะ
散落着的彩笔，空白的画面依旧在那边。That I would, oh yes I would, yeah。用笔描绘现实与回忆的关联。That I would。
ทุกคนตอนนี้เราซื้อไอติมมาแล้วนะคะ อันเนี้ยร้านเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปตามแบบว่าเทศกาลเนาะ จริงๆอ่ะมันควรจะเป็นฮาโลวีนแล้วเนาะ แต่มันเขายังทำเป็นรูปแบบมิกกี้กับมินนี่อยู่เนาะ แล้วช่วงวันคริสต์มาสก็เป็นรูปแบบซานตาคลอสอะไรเงี้ย คือเขาจะเปลี่ยนไปตามเทศกาลแบบน่ารักมากเลยอ่ะ
散落着的彩笔，空白的画面依旧在那边。
2,000 years later.
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่แบบว่าเราเดินหลงเนาะแล้วก็แอบนั่งพักสักนิดนึงคือตอนนี้เราเจอร้านกาแฟที่เซียวจ้านมานั่งแล้วเนาะก็เป็นร้านนี้ชื่อร้านว่า Coffee Tea เนาะ โอเค ซึ่งมันก็เริ่มมืดแล้วล่ะเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวไงตอนนี้แค่5 โมงเย็นคือฟ้าท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวยังไงเราไปนั่งข้างในนะคะเดี๋ยวถ้าไม่ได้รูปยังไงก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศรอบๆร้านให้ดูแล้วกันเนาะว่าเซียวจ้านนั่งตรงไหนเนาะเราไปกันเลยค่ะ
散落着的彩笔，空白的画面依旧在那边。That I would, oh yes I would,
Give me ice. Ice. Yes, thank you.
yeah。
One barbecue
用笔描绘现实与回忆的关联。
Yeah. Two coffee. Yeah, thank you.
That I
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วนะ แล้วก็ตรงโต๊ะที่เรานั่งอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นโต๊ะเดียวกับที่เซียวจ้านนั่งเนาะเพราะว่าดูจากตรงเนี้ยแบบ เขานั่งมุมนี้แล้วก็ถัดไปก็คือจะเป็นอีกโต๊ะหนึ่งแล้วก็จะเป็นร่ม ซึ่งมันตรงกับ คิดว่าน่าจะใช่นะ ตรงนั้นเป็นโต๊ะแล้วก็ตรงนี้เป็นร่ม เออ แล้วก็เราก็สั่งอาหารไปแล้วเนาะ แต่ทุกคนขออภัยด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากว่ามันมืดเร็วมาก ภาพอาจจะแบบว่าเลือนลาง <laughs> ขออภัยจริง ๆนะคะจากวันนี้ที่เราไปนะคะ มันมี113 เนาะที่แบบเซียวจ้านมาร่วมพิธีรำลึกนะคะ 110 ปี แล้วก็ถนน เลขที่ 99 เนาะที่เซียวจ้านไปถ่ายรูปแล้วก็รวมถึงที่นี่เนาะที่นี่นะคะ แบบว่าถ้าแนะนำเลยนะ เมื่อกี้เราไปเดินหลงกันอยู่เนาะให้ทุกคนมาจาก Wukang ต้าโหลเนาะ Wukang Building นะคะ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยตรงซอยถนน Wukang นี่แหละ ก็จะมีร้านแบบกาแฟร้านช้อปปิ้ง shop เล็กๆอันนี้ให้ทุกคนแบบได้ enjoy กับบรรยากาศรอบๆข้างแล้วก็ถ้ามาช่วงฤดูใบไม้ร่วงแบบนี้นะคะ ก็จะชมบรรยากาศดอกไม้เมเปิลเนาะที่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครมีโอกาสก็ลองแวะมาที่นี่นะคะ งั้นวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย
相信自己的直觉。